ผู้หญิงดีๆอ่ะหายากไม่ต่างกับผู้ชายดีๆเหมือนกันที่ก็หายากดังนั้นถ้าวันหนึ่งอ่ะเจอคนดีแล้วรู้ว่าเขาดี สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคือจัดการตัวเอง มีชั่วเรื่องอะไร เหยียบมันไว้ให้มั่นๆ ทุกครั้งที่เจอชั่วอีกก็ต้องบอกตัวเองว่า คนดีคนนี้อยากมีเขาต่อไปไหม ถ้ายังอยากมีเขาห้ามทำเด็ดขาด ไม่งั้นคนดีคนนี้ก็จะไปจากชีวิต แล้วมันอาจจะไม่มีคนดีคนไหนเข้ามาอีก คนดีหายาก คนการศึกษาดีหาได้ แต่การศึกษาไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีได้นะ โปรไฟล์ดีก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่โปรไฟล์ดีก็ไม่ได้ทำให้ใครสักคนมีจิตใจที่ดีได้นะ แต่คนที่จิตใจดีมากๆคนหนึ่งถ้าเกิดได้เจอเขาแล้วต้องใช้ใจอีกดวงหนึ่งคือใจของตัวเอง ดูแลไว้เป็นอย่างดี ไม่งั้นคนที่จิตใจดีอาจเปลี่ยนไปกลายเป็นคนใจร้ายกับคุณที่สุดก็ได้